ซื้อชุดสังฆทานยังไงก็ตรวจสอบให้ดีนะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3นะครับก็เป็นช่วงเกี่ยวกับในช่วงเข้าพรรษาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ทางด้านของสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3เชียงใหม่ได้สืบสานประเพณีถวายเทียนจำนำพรรษาและทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดหัวฝายเชียงใหม่ครับ สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี 2568 โดยนำบุคลากรและเจ้าหน้าที่ร่วมถวายเทียนจำนำพรรษาและทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดหัวฝายตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่โดยมีนางเหมือนใจวงใหญ่ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3จังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีครับ
กิจกรรมถวายเทียนจำนำพรรษาและทอดผ้าป่าสามัคคีทางสปท.3 เชียงใหม่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะเพื่อส่งเสริมและสืบสานศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชนที่ถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานนอกจากจะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและความเป็นสิริมงคลให้กับข้าราชการบุคลากรและเจ้าหน้าที่ของสปท.3 เชียงใหม่ให้รักษาประเพณีเหล่านี้ให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ
ครับอย่างที่บอกไปว่าพี่น้องประชาชนถ้าหากว่าไปเที่ยว